ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ KAN Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจกูด้วย ไม่มีใครกดติดตามเลยไอ้สัส
เฮ้เฮ้เฮ้อย่าพึ่งก่อนจะไป intro ขอฝากกลุ่มไว้หน่อย Hotel Thailand ที เอช เป็นกลุ่มของก้านเองอย่าลืมไปเข้ากันเยอะๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
รุ่นเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินละเริงจำใสมารีบมารีบมาเร็วไว้ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน อรุณเบิกฟ้านกกาโบย มองมองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเงียบเหงา ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ KAN Channel กันเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway นะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวอัปเดตที่เข้ามาใหม่นะครับผมอาจจะรีวิวช้าไปขออภัยด้วยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับผมนะก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ไม่ทุยสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ใช่ไหมล่ะคือการแก้บั๊กนะครับผมนะแก้แก้บั๊กของ โฮเทล แต่สำหรับบางคนก็ยังบั๊กอยู่ อันนี้ก็เป็นกับระบบเกมที่แม่งมันห่วยแตกสะทุนหมาปัญญาควาย โอ้อันนี้แรงไป ห้องชื่อว่าวิลล่าเกาะสวาทหาดสวรรค์นะครับผมนะก็เป็นเอห้องที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะแล้วก็มันก็จะมีไอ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  ไอตรงที่ไอ love love is love is late เกาะแห่งรักอ่าเนาะไอตัวนี้นะครับผมนะมันจะเป็นของที่แบบ เข้ามานะในไอไอเกาะเกาะสวรรค์หาดสวรรค์หาอะไรเนี่ยเนี่ยอ่ะมันจะเป็นตัวที่เข้ามาให้เราเลือกซื้อของกันได้นะครับผมเป็นของที่เข้ามาใหม่ อันนี้ก็เป็นแบบของที่เข้ามาใหม่จริงๆเลยคือผมก็ไม่สามารถที่จะเดาล่วงหน้าได้นะครับผมว่ามันเป็นอัปเดตที่แบบใหม่กริปนะครับผม สำหรับตัวนี้เลยเนาะอาจจะรีวิวช้าไปอาจจะไม่ทันช่องใดก็ขออภัยด้วยเนาะแต่เราก็พยายามที่จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูอาจจะห่างหายไปหลายวันขออภัยด้วยนะสำหรับไอ้ตัวนี้ก็ของก็น่าจะประมาณนี้เนาะของที่เข้ามานะครับผมนะก็มาเลือกซื้อกันได้ครับผมแต่ยังไม่น่าจะมีอะไรถูกใจไว้โจนะก็ลองดูกันได้พวกเฟอร์นิเจอร์สายเฟอร์นิเจอร์ก็สามารถซื้อไปตกแต่งห้องได้นะครับผมนะมีแต่โซฟายอมรับโซฟาก็สวยนะครับผมผมว่านะ เอโปรไฟล์นะครับผมสำหรับตกแต่งไอ้โปรไฟล์ของท่านก็มีให้ตกแต่งเลยเนาะ ก็นะครับผมสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับผมไอ้ วิลล่าไอ้บ้านพักพูลวิลล่าเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะก็ลองมาดูกันนะครับผมว่า มันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาในในใน Love is Late ไหมเออนะ อ่านผิดขออภัยด้วยเนาะก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับไอ้ตัวนี้นะสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าเพิ่งกด unsub KAN Channel นะอาจจะทำคลิปช้าหน่อยก็ขออภัยด้วย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับมีแต่งาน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 แล้วก็งานงานงานนะครับผมนะพรุ่งนี้ก็งานวันนี้ก็งานแล้วก็งานงานงานติดงานนะครับผมนะ
Oh my God!
ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมผมนะก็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 อย่าลืมไปกดติดตามรับชมนะครับ KAN Channel ไว้นะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้เนาะก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บรักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ